ท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ BK Gaming YT สำหรับเกมที่คุณรับชมอยู่นี่ก็คือเกม Minecraft อัปเดต ศูนย์จุดสิบสอง เอ้ย ไม่ใช่อ๋ออ่านด้านบนได้เลยครับผม ศูนย์จุดสิบสามจุดศูนย์ Alpha View หนึ่ง นะครับท่านผู้ชม โอเค เป็นอัปเดต รีวิว อัป อัปเดต เอ้ย อัปเดตนะครับ แรกครับ อันนี้ อันนี้คืออะไรวะ น่าจะเป็นอันนี้นะครับ ส่วนอันนี้หีบ ก็ธรรมดาครับผม ไม่ใช่ธรรมดา แดงๆแบบ ไม่ใช่แน่นอน อันนี้ครับผม น่าจะเป็นอะไรผมก็ยัง ผมลืมครับ เคยเล่นใน ใน ในคอมอยู่แต่ลืม นี่เป็นแป้นเหยียบครับผม อาจจะไม่มีเสียงครับ เสียงเบา โอเค ปิดแล้วนะครับ ส่วนนี้เป็นด้านรางรถไฟนะครับผมนี่ก็ทุบอันนี้ออก แล้วก็ นี่มันก็จะดับนะครับผม มาในคอมเลยเจียส่วนอันนี้ครับ เขาเรียกว่า บล็อกไฟนะครับผม เอาเอาเอา อืม พังเลย โอเค อาจจะแหลกนิดหน่อยนะครับ ก็ยังพักอยู่ นี่กดปุ่มว่าเปาะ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  อันนี้ธรรมดาครับผม อันนี้เป็น redstone torch ก็น่าจะยัง อันนี้เป็นประตูครับผม ประตูในคอมเลย อันนี้ครับ มีอันนี้ครับผม นี่ครับพวกนี้ แล้วก็นี่ครับ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ มั้งนะครับผม อาจจะเป็นอันเก่า โอเค redstone วางได้นะครับ โอเค น่าจะมีแค่นี้นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ใครชอบกดไลค์ช่วยมากครับ วันนี้ เหมือนเดิมครับ ขอบคุณครับ